อีกร่องนึง มีหลายร่องเลย ไป สวย
มันเนี่ยนะเนี่ยอะไรมั้ง เนี่ยนั่นได้มั้ง
ใช่มันตัก
ตัว
เนี่ยนั่นเอง อยู่ตรงนั้นมันจะมีลุ้น
หกตัวพี่อะไร อืมเก้าดำปึ๊ดมาเลย
ตัวใหญ่ไหม
ขึ้นได้
จัดเลยมันจะ
อืม ได้อยู่เงียบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผ่านผ่านผ่านดีนะอืมทุกคน
โอ้ยนี่โคงมันนั่น
เอาดิ
หล่อจริงโคงจริง
ผมบอกเลยว่าเด็ก
รอมันนั่นเออเสียดายนะ
ผมชมหน้าห้องนะคุณ
โอ้ยนี่ฟองน้ำจ้า
ชมสวยไหม
ไม่สวยก็เลยเอาก่อน
ไม่สวยอักเลย ฟองใจ
โอ้ตาสูนแต่ว่า นี่ฟองกันบางครั้งนี้
ใช่
ฟองปีมึงลั่น
เออ
เห็นแล้วเลย ได้เลยรอบนี้ผมว่า
โอ้ยโอ้ย ปลาชนดิ
นู่นฟองหลานู่นนั่นนู่น
ไหน
ดำมาแล้วนี่
โอ้ย
เฮ้ยมึงเหยียดดูมาดิ
โอ้ย
เนี่ยตัวแล้ว
โอ้ยมึงจ่าพอตัว ตัวใหญ่ไหมมึงจ่า
นั่นน่ะตัว นั่นทุกคนตัวใหญ่นี่ ปลากัดปีอยู่ข้างหลังนี่
อะไรเงี้ยมันเรา
ปลากัดปีทุกคน
เราได้ตัวไหมตรง
ที่ที่วะ
เห็นตัวตรงที่มึงจ่าเท่ไหม
ที่ไม่ได้เดี๋ยวสักตัวเรา
เฮ้ย สักตัวที่มึงจ่าเรา
วันละ
อะไร
ปลากัดยักษ์
จริงเหรอ
อืม
เป็นการไม่นาน
อ่าตั้ง
โอ้นั่นน่ะ
เฮ้ย
ได้ไปเช่น
ดีเราถามดีน้องน้องจ่าเนาะ
เราไม่ต้องเสียเวลาเดินหลบไปหลาเดียว
มันมัน มันตัวนั้นมีเนาะ
เฮ้ย เอาดิ
มันลดเนี่ย ที่นั่งมันลดเนี่ย
นั่นมันก็มันเลย
มาของน้องหมาไม่ดู ไม่อายบางรันเลย
อืมมาปืนเริ่มรันสองตัว นั่น นี่
พวกนี้มันปาดหัวมาเลย
นี่
เอามาดักหน้าคนเรา
ได้ดำปืนของตัวลั่น
เห็นไหม
นั่น นี่
ได้ได้คู่เบิ้ลหนึ่ง
เฮ้ยสวย
เฮ้ยจริงเบิ้ลสองเลยมึงจ่า มาอยู่กันได้ไงวะ
เอามากู้กัน
เพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันมันดี
ใช่ ดีไม่ดีก็รู้ดูครับทุกคน
เพื่อนกัน
เด็ดลาวชำลาวชำลาวไป ทางเตือนกันลงจ้ะ
เออ
ออกมาคู่เลย
นั่นน่ะ
อันอันไม่รู้กลัวเตือน
เออเข้าไป
เข้าไปมีโค้งมึงจาน
ไหน
เทียบเทียบไปดี อ๋อจ้าเฮ้ยน้ำปลามีโค้ง โค้งมีปลา
ลูกของปลา
มีไหม
อืมนั่นไหนยัง
ยังไหมเปิดดิ
เออตัวเหยียดนี่
เข้าไปเลยมึงจ้า
นี่นี่นะ
โอ้ย
เฮ้ยไปกัน
ใจหมด
มองลันได้ตัวนี้เลย
เนี่ยต้องใจหมด
จะได้ตัวตรงนั้น
เราก็ได้ตัวนั้นเลยบางจ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าบางจ่าละแต่ว่า
แต่พวกคนชายทุกคน ดูดิ
อืมนี่มันเหยียดดำพืช
อุ้ยมึงจอ
อืม ดำพืช
เฮ้ยของเรามันรอดช้าหมดบางจ่านี่
ไม่รู้อะ
รักชาเราไป
โอ้ยมึงจออุ้ยเฮ้ยเราชักออกนั้นวะ
อืม รสชาติของมัน โอเคไปกันโต
ไปกันที่
ไปกันพึ่ง
มาได้เอาตรงนี้
บางเหยียดหลบไปที่เดิมเหลา
มันมัน มาซ้ำก่อน
เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อน
ที่ว่าน่าอยู่ในแถวนี้ ที่มันนำตักได้อย่างนี้นะ มัน ฝั่งนี้ก็มาชวนดีมั้งมัน
จดเลย
เฮ้ยไม่ใช่เท่าไหร่นี่วังนี้
ที่เรามาเมื่อกี้
วังนี้ต้องไง
แต่ตรงนู้นเราไม่ได้เข้าไปเราเราช่วงนี้เราเรายืนแค่ตรงนั้นหรอก
ใช่ใช่ใช่ ว่าปลาอยู่ตรงนี้
รอยบางรันไม่ลงทุน
จ่านี่พูดอยู่คนเดียวล่ะ
ใช่ จากแรงนี้นะทุกคน
นี่มี
โอ้หล่อมังลัน เกือบได้มังลันเลย
นี่มี ไอ้บอกเนี่ย
ว่านานแล้ว
ชานี้มันจบไม่ลงเลย
เอาตรงนั้นเอา
ชานี้มันจบมันลงลงนั่นเลย ชาไหนชานี้
ชา
ปิงนี่จ๋า
ฮะ
ปิงนี่จ๋าที่เกีย
จ้า
เออไม่มี
โอ้ยไม่มีมึงจ่าเนี่ย
ไม่มีจริงนั่น เชื่อบางเอียดมั้งนั่น
ไม่น้ำจริงเกือบเปลี่ยนฟองไป
นี่ลองหนึ่ง โอ้หลบลา
มีได้เพิ่มไหม
ได้ไม่นาน ท่านเห็นมาจากตรงนี้ท่านเอาว่าเพิ่ม
นะ
ไม่ได้
นั่นแหละตรงนั้นแหละไม่มีรอยไถวิ่งกัน
มีเงินยัดตรงนี้เหรอ
ข้างหน้าข้างก่อบนระหว่างก่อบน
โอ้ดู
เฮ้ยเรามาแล้วเหรอบางจ่าเดี๋ยวเราเดินสองคนไป
อ๋อนี่เหรอ
บางจ่าตรงนี้เดินสองคน
ไม่เราลงจากตรงนี้
โอ้
ต้องบริหาร
ขนาดฟ้องต้องผิด
โอ้ดำปืด ใช้ไม่ลงที่ รู้ไหม อยากมันไม่พี่บอกนี่นะไม่บอกไม่พี่ โอเคจบข่าวพี่
ข่าวเลย
ปิดจ็อบพี่
บนนู้นมีน้ำเบอ
ไหน
ฝั่งนู้น
น้ำก็ลงของลั่น
จริงเหรอ
มีไหม
เนย
นั่นน่ะฝั่ง
อืม บ่อหลังจากบ่อดู บ่อนี่อะไรนะ
ไม่ยัง
อ๋อ
อ๋อบอลนี่บอลบอล
ที่เรื่องของ
เฮ้ย
ไม่บ่อดักกันไหม
มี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 น้ำหรอ
มีนะ
ได้ได้รักเกิดลา
น่าจะมีปลาอะไรอย่างเงี้ย
บางเรียกว่าแกเอามาปล่อยกันว่า
ใช่ใช่มันมาต่อกัน
มึงเล่นปลากันนะ
โอ้มีวันนี้
มีมีแน่ น่ะ เฮ้ยน้ำมันเนี่ยจัง
มีไหม
เฮ้ย หรือว่าอยู่ข้างล่างไหมจัง โอ้ยชน อืม เออมีอะไรอยู่ล่างกัน เห็นข้างบนไหมครับ ลงไปได้ไหม
นี่ใต้นี่มันไก่เลยเหรอ
นี่อยู่ล่างนี่จริง
ได้ไหม
ไปเดินไปทางนั้นอย่าจับเราตรงนั้น
โอ้เหรอล่างจริง
ผมแล้วกันลูกน้อง
โอ้ มันขึ้นมาไปไหนอ่ะ ตะโกนมันมัน
นี่ครับเลย
เรางูมัน เอามันตกใจเร็วควรจับดีกว่า
ฮะ
เออสุดจบเหรอ
อืมมันเอียด
มันนอนอ่ะมันนอนไม่รู้อะไรเขื่อนจริง
มันเอียดตักเล่นๆเต็มแหนบ
อืมนี่อันนี้ก็เล่นเล่น อืม
โอ้
โอ้โห
เออ
อะไรดิ
สองถุงมันก็
อือหือ
อือหือโตสุดมือ
โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ได้เนี่ยมันจะเป็นจริงเป็นเป็นสวย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ย